โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อน้ำนะครับ นี่ครับพอมีการใช้น้ำนะครับ พอมีการใช้น้ำนะครับ สังเกตว่าท่อเนี่ย อ่ามันจะ มีการกระแทกนะครับของของแนวท่อนะครับ นี่ครับ เนื่องจากการยึดเนี่ยก็ไม่แน่นนะครับ พอใช้น้ำปุ๊บเนี่ยท่อมันจะสั่น นะครับ มีการกระแทกกลับของน้ำนะครับ นี่ครับ เนี่ยท่อสั่นอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อมีการใช้น้ำนะครับ จะมีเสียงดังมากนะครับ เวลาใช้น้ำใช้น้ำครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนฉีดสายฉีดชำระอย่างเงี้ยครับ มันฝ้าก็จะมีเสียงดังอย่างเงี้ยครับ นี่ครับน่ารำคาญมากครับ ก็เดี๋ยวฝากโครงการก็แก้ไขต่อไปนะครับ